วันนี้กลับมาพบกับเรื่องราวของ Final Fantasy ภาค 7 Remake ซึ่งเป็นการกลับมาของเกม
What did you want to talk about?
RPG ชื่อดังในตำนานที่เรียกได้ว่ากลับมาอย่างยิ่งใหญ่มาก จนกลายเป็นเกมรีเมคที่มีคนพูดถึงมากที่สุดในขณะนี้ ซึ่งตัวเกมได้ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดทั้งระบบการเล่นกราฟิกภายในเกมรวมไปถึงตัวละครด้วย และบอกเลยว่าตัวละครที่ถูกนำกลับมาทำใหม่รอบนี้ แต่ละตัวออกแบบมาได้อย่างสวยงามและมีเสน่ห์มากๆ บางตัวนี่ออกแบบมาได้หน้าตาหล่อสวยจนแทบจะกลายเป็นคนละคนกับตัวเกมภาค original ไปเลย พูดถึงตัวละครมาสักขนาดนี้แล้ว งั้นวันนี้เรามาจัดอันดับดีกว่าครับว่า 10 อันดับดีไซน์ตัวละครที่ถูกทำใหม่ใน Final Fantasy ภาค 7 Remake จะมีตัวไหนกันบ้าง ก่อนอื่นขอเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
Everything in my power to help all of you and the planet.
อันดับที่ 10 Wedge สำหรับ Wedge ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวละครหลักแนวหน้าของเรื่องเหมือนกับคนอื่นๆ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าดีไซน์ของเขาที่กลับมาในตัวเกมฉบับรีเมคนี้ทำเอาจำเขาเดิมของตัวละครเก่าแทบไม่ได้เลย ตัวเกมภาค original เราจะได้เห็นแค่ชายร่างอ้วนขาอวบๆใส่เกราะเดินไปเดินมาเท่านั้น แต่มาคราวนี้เห็นหน้าเห็นตาของเขาชัดเจนยิ่งขึ้น และสร้างภาพความจำของเขาให้มีตัวตนมากกว่าเดิมทีเดียว อันดับที่ 9 Rude สมาชิกกลุ่ม Turks ร่างสูง smart พูดน้อย คู่หูของ Reno ซึ่งมาคราวนี้เราได้เห็นตัวตนของเขาชัดเจนยิ่งขึ้น เป็นชายหนุ่มทรงหัวโล้น เคราแพะ ใส่แว่นดำที่ดูเท่มากเลยทีเดียว หลายๆ คนที่อาจจะไม่ค่อยได้จำภาพเขาที่อยู่ในหัวเท่าไหร่นัก เพราะบทบาทไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย แต่นิสัยสุภาพบุรุษและไม่ทำร้ายสุภาพสตรีของเขานั้น เชื่อว่าสาวๆ หลายๆ คนน่าจะหลงใหลเขาได้ไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับที่ 8 Jessie สำหรับ Biggs และ Wedge เป็นคู่หูที่อยู่ในเกม Final Fantasy มาโดยตลอดซึ่งมักจะปรากฏตัว
So what's Soldier Boy's deal?
ในเกม Final Fantasy ทุกภาค
Is he one of us now?
โดยใช้ตัวละครแตกต่างกันแต่ใช้ชื่อ Biggs กับ Wedge เหมือนกัน
What was his
แต่สำหรับตัวเกมภาค 7 นี้มีตัวละครหญิงอีกคนที่เข้าร่วมกลุ่มกับ Biggs และ Wedge ซึ่งนั่นก็คือ Jessie นั่นเอง โดยที่ตัวเธอฉบับรีเมคนี้ก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้หน้าตาสะสวยกว่าที่คิดมาก เปลี่ยนแปลงจากหญิงสวมเกราะเดินไปมาธรรมดาธรรมดาจนกลาย
So much for having Cloud do all the fighting.
เป็นตัวละครหญิงที่มีดีไซน์น่าจดจำไปอีกตัวเลย ถึงแม้จะไม่ได้มีบทบาทใหญ่โตเหมือนตัวละครหลักก็ตาม น่ารักนะเนี่ย ตัวละครตัวที่ 7 Reno สมาชิกกลุ่ม Turks คู่หูของ Rude ซึ่งมีเอกลักษณ์เป็นชายวัยรุ่นมาดกวน ซึ่งดีไซน์ของเขาในฉบับรีเมคนี้ เรียกได้ว่าทำเอาสาวๆหลายคนกรี๊ดกันเป็นแถบ เพราะดูมีความหล่อเหลาแบบเน็ตไอดอลญี่ปุ่นมากเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวละครหลัก แต่ก็มีดีไซน์ที่น่าจดจำและมีเอกลักษณ์มากๆ นอกจากนี้สำหรับดีไซน์ฉบับรีเมคเราจะได้เห็นรอยสักบนหน้าเขาได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นด้วย อันดับที่ 6 Biggs สมาชิกกลุ่มข้างเคียงกับ Jessie และ Wedge ที่บอกเลยว่าดีไซน์ของเขาในตัวเกมฉบับรีเมคนี้ ออกแบบมาได้เท่และหล่อเหลาเหลือเกินกว่าที่ใครๆหลายคนคาดคิดไว้มาก ดูมีชีวิตชีวาและมีหน้าตาหล่อแบบทรงโจรที่น่าจะเป็นสเปคของสาวๆสมัยนี้เลยทีเดียว ในบรรดาตัวละคร 3 คนระหว่าง Biggs Wedge และ Jessie ถือได้ว่า Biggs มีการพัฒนาเรื่องดีไซน์ที่ดูก้าวกระโดดที่สุดแล้วในกลุ่ม เชื่อว่าการกลับมาของ Final Fantasy ภาค 7 Remake นี้ แฟนๆ น่าจะจดจำทั้ง 3 ตัวละครนี้ได้ดีกว่าเดิมแน่นอน
How did you get
อันดับที่ 5 Barret ตัวละครผิวสีสุดเท่ที่หลายๆ คนชื่นชอบ กลับมาคราวนี้เรียกได้ว่านำเอาความเท่ของเขากลับมาอย่างเต็มรูปแบบ บวกด้วยเอกลักษณ์นิสัยเป็นคนโผงผางแมนๆของเขาแล้ว ยิ่งทำให้เป็นตัวละครที่น่าจดจำเข้าไปใหญ่สำหรับตัวเกมภาค original นั้น แฟนๆ มักจะได้เห็นเขาในมุมตัวละครโจ๊กที่มักปล่อยคำพูดตลกๆ แต่สำหรับตัวเกมภาครีเมคเขาไม่ได้มาขายขำอย่างเดียว แต่นำเสน่ห์ของคนผิวสีออกมาได้อย่างองอาจและเข้มแข็งมากๆ เชื่อว่าการกลับมาคราวนี้น่าจะมีคนชื่นชอบเขามากขึ้นอย่างแน่นอน อันดับที่ 4 Aerith สำหรับการกลับมาของเธอรอบนี้ ไม่เพียงจะเป็นตัวละครสำคัญของเกมเท่านั้น แต่เป็นตัวละครที่แฟนเกมผู้ชายหลายๆ คนหลงรักด้วย ในตัวเกม Final Fantasy ภาค 7 Remake นี้ ได้ออกแบบตัวเธอมาด้วยหน้าตาสวยสดใสกว่าเดิมมาก บวกด้วยเอกลักษณ์ character ที่เป็นสาวหวานแอบซุกซนที่ขโมยหัวใจของชายหนุ่มได้อย่างไม่ยากเย็น เป็นตัวละครที่ดูมีความเป็นผู้หญิงที่สุดในเกมแล้ว และเชื่อว่าตอนที่ตัวอย่างเกมถูกปล่อยออกมา และเผยดีไซน์ของเธอออกมา เสน่ห์ของเธอก็น่าจะสะกดใครหลายๆ คนได้อย่างอยู่หมัดเลยทีเดียว
I heard that.
ตัวละครตัวที่ 3 Cloud สำหรับ Cloud นั้นบอกตามตรงว่าถึงแม้จะไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรในดีไซน์ของเขามาก แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นพระเอกที่มีเอกลักษณ์ที่น่าจดจำที่สุดในซีรีส์ Final Fantasy แล้ว การกลับมาของเขาในรอบนี้ ตัวดีไซน์ก็ยังคงเอกลักษณ์นิสัยสุขุมดุดันและกล้าหาญแบบเดิม เพิ่มเติมก็คือหน้าตาที่มีชีวิตชีวามากขึ้น จากของเดิมที่หล่ออยู่แล้ว มาในรอบนี้ก็ทวีคูณความหล่อเหลาให้สาวๆหลายคนต้องกรี๊ดมากขึ้นไปอีก และเชื่อว่าสาวๆหลายคนที่ได้เห็นเกมนี้แล้วพ่อหนุ่ม Cloud คนนี้คงจะเป็นสามีแห่งชาติคนต่อไปได้อย่างไม่ยากเย็นแน่นอน อันดับที่ 2 Sephiroth วายร้ายสุดเท่ที่ดีไซน์ในรอบนี้กลับมาอย่างยิ่งใหญ่และองอาจกว่าเดิมมากๆ เป็นการออกแบบตัวร้ายที่ดูมีเสน่ห์กว่าตัวละครหลักหลายๆตัวเสียอีก ด้วยทรงผมที่ยาวสลวย ดวงตาสีฟ้าอมเขียว และท่าทางถือดาบยาวคู่ใจ บอกเลยนี่คือการกลับมาของวายร้ายใน Final Fantasy ที่ดูสุดยอดเอามากๆ ถึงแม้การปรากฏตัวของเขาจะไม่ได้ทำให้แฟนๆเซอร์ไพรส์อะไรนัก แต่ฉากเปิดตัวของเขาในตัวอย่างเกมนั้น ก็ทำให้ตัวเกมดูมีความตื่นเต้นและยิ่งใหญ่มากจริงๆ อันดับที่ 1 ทีฟา ปิดท้ายด้วยการกลับมาของตัวละครหญิงแห่ง Final Fantasy ภาค 7 Remake ที่ทำเอาคนทั้งโลกฮือฮาและตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ และกลายเป็นกระแสทั่วโลกได้อย่างไม่น่าเชื่อ ดีไซน์ของเธอรอบนี้เรียกได้ว่ามีเสน่ห์แบบสุดๆ ด้วยรูปร่างหน้าตาที่ออกแบบเธอมาได้อย่างสมจริงเหมือนคนปกติมากขึ้น จนทำให้แฟนๆตกหลุมรัก และตั้งเป็น waifu แห่งวงการเกมไปเลยจริงๆ บอกเลยว่าเธอเป็นตัวละครหญิงที่ทำให้แฟนๆทั่วโลกหันมาสนอกสนใจเกม Final Fantasy ภาค 7 Remake เยอะมากขึ้น ในบรรดาตัวละครของเกม Final Fantasy ภาค 7 Remake ที่ปรากฏออกมาจนถึงทุกวันนี้ ยกให้เธอเป็นที่หนึ่งในเรื่องของดีไซน์จริงๆ และทั้งหมดก็คือ 10 อันดับดีไซน์ตัวละครที่ถูกทำใหม่ใน Final Fantasy ภาค 7 Remake เชื่อว่าหลายๆ คนก็น่าจะเห็นด้วยแน่ๆ อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าการกลับมาในรอบนี้ ตัวเกมไม่ได้มีดีแค่ตัวละครเท่านั้น แต่ทุกๆ อย่างจะต้องออกมาสุดยอดมากๆ แต่เอาจริงๆ แค่ตัวละครยังออกแบบมาได้ดีขนาดนี้ ส่วนอื่นๆ ก็คงไม่ต้องพูดถึงกันอีกแล้ว ซึ่งหลายๆ คนที่เล่นกันไปแล้วก็น่าจะเห็นด้วยจริงไหมครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ